งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกา สวัสดีค่ะพบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะทุกคน และที่เห็นสวยๆ อยู่ ข้างหน้านี้นะคะทุกคน ก็คือเล่มนี้เลยนะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ กับ M9 นะคะ Ontario M9 Knife นะคะ เล่มนี้นะคะ นี่ M9 Ontario Knife USA นะคะทุกคน สวยๆ เล่มนี้เลยนะคะ นี่ ให้เห็น detail รายละเอียดชัดๆนะคะ ตรงตำแหน่งนี้เขาไม่ได้ทำคมมานะคะ ไม่มีคมนะคะ นี่ค่ะ ด้ามเขา ตำแหน่งล็อก M9 เล่มนี้นะคะ ความยาวรวมอยู่ที่ 12.25 นิ้วนะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ นี่ งานสวยๆ เล่มนี้เลยนะคะ hardness เขาอยู่ที่ 53 ถึง 57 RC นะคะ มีดเป็นสไตล์ clip point นะคะ ด้ามเขานี่นะคะทำ ด้วยวัตถุดิบที่เป็นคาตันนะคะทุกคน สีดำนะคะ สวย ถึก ไม่ถึกก็ถึกนะ <laughs> ดีไซน์ก็คือแบบเป็นมีดติดปลายปืนนะคะ ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ M9 Knife นะคะ กับเล่มนี้นะคะ งานจากแบรนด์ Ontario นะคะทุกคน สวยๆ เล่มนี้นะคะ มาพร้อมกับนี่ ซองเขาเป็นไข่เด็กแบบนี้เลยค่ะทุกคน สวยมากเลยนะคะ เป็นพลาสติกแข็งนะคะ ขึ้นรูปด้วยพลาสติกแข็ง นี่ค่ะ ตรงตำแหน่งนี้ Ontario Knife นะคะ Ontario Knife นะคะ นี่ ฝักเป็นพลาสติกแข็งสวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ทำเป็นลายนะคะ ส่วนตรงตำแหน่งนี้ก็ทำเป็นตัวล็อกเหมือนล็อก belt นะคะ ให้ตัวล็อกอย่างนี้มานะคะ เกี่ยวกับ belt นะคะ เข็มขัดนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มีดสไตล์แบบมีดติดปลายปืนนี่ก็ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ และเล่มนี้นะคะ ไม่ทำให้เราผิดหวังตั้งแต่รีวิวแล้วนะคะทุกคน คือน้ำหนักดีนะคะ น้ำหนักได้ค่ะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เขาก็จะ ประกบกับ belt ใช่ไหมคะนี่ประกบแล้วก็ทำอ๋อนี่เขาประกบด้านนี้ นะคะประกบกับหมุดก็ใช้ตัดคีมตัดลวดตัดอะไรแบบนี้ได้นะคะ และนี่ก็คือ M9 นะคะงานสวยๆจาก ontario ใครที่กำลังมองหามีดติดปลายปืนอยู่นะคะทุกคนนี่นะคะรุ่นนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังคือ 1 ดีไซน์สวย 2 ฝักเขาเนี่ยเป็นแบบว่าคือเป็น Kydex นะ พลาสติกแข็งเนาะแล้วก็แบบดีไซน์ที่ ครั้งนี้เราน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่เราเอา M9 เข้ามานะคะกับเล่มนี้งานสวยๆจาก ontario นะคะ ตัวล็อก น้ำหนักคือกำลังดีอ่ะคือแบบใช้งานได้สบายอ่ะไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้หนักมากนะคะเล่มนี้ไซส์เป็นไซส์ที่แบบ เป็นไซส์ขนาดแบบ ใช้งานอยู่แล้วนะความยาวใบมีด7 นิ้วเนี่ย และนี่ก็คือ M9 นะคะแบรนด์ Ontario Knife นะคะ Make in USA นะคะสวยๆเล่มนี้เลยนะคะทุกคนใครที่กำลังมองหาหรือกำลังอยากจะได้มีด ติดปลายปืนนะคะทุกคนก็ ปีนี้ก็คงบอกว่าเข้าไม่ทันแล้วนะคะทุกคนและเล่มนี้ก็คือเป็นเล่มส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนส่งท้ายปี เล่มใหม่ล็อตใหม่ก็ เจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะทุกคนใครกำลังมองหารุ่นไหนอยู่นะคะ เล่มไหนอยู่นะคะอยากจะพูดคุยกับเรานะคะคุยกับเราได้ที่ LINE @Survivalthailand นะคะทุกคน Survivalthailand เจอกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะอยากได้รุ่นไหนนะคะหรืออยากจะชมรุ่นไหนนะคะคอมเมนต์เข้ามาคุยกับเราได้เลยนะคะทุกคนฝากข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจาก Survivalthailand คลิปนี้ส่งท้ายปีกับ M9 สวยๆคลิปนี้เลยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ตามเป็นกำลังใจให้เรามาตลอดทั้งปีเลยนะคะทุกคนแล้วก็หวังว่าหลายๆคนคงจะติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราต่อไปนะคะ สำหรับคลิป สำหรับช่องนี้นะคะ ใครที่อยากให้กำลังใจนะคะสามารถที่จะส่ง Super Thanks ให้เราได้แล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับ Survivalthailand คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ